หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 13 หน่วยครับ จะเอาไปต้ม โอ้ย มาไข่อะไรตรงนี้จ้า มาไข่มาฟักอะไรตรงนี้ จะเอาไข่มันไปกินเหรอครับ ฟักหลายก็เลี้ยงบ่ไหว เก็บไข่ไปกิน ฟักหลายเลี้ยงบ่ไหว แล้วก็อยู่หม่องนี้ฝนถืกน้ำฝนครับ ฝนตกไหลลงมานี่ถืกแน่นอน อ่ะ มาขอไข่ ขอไข่ ขอไข่ เออ ขอไข่มา โอ้ ขอไข่ ขอไข่ ไม่ต้องห่วงละ ขอไข่ โอ้ แหนบมือเลยพี่น้อง ครับ เดี๋ยว ได้จักหน่วยบุเนี่ย ฝนตกลงมาฟักบ่ได้ดอก เน่าหมดละ ตอนนี้กำลังไข่แซวซะเลยครับ บ่ขังแล้วปล่อย พอปล่อยก็ลงนาเลย โอ้ ขังหลายก็เหม็นบาดเนี่ย เหม็น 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 โอ้ หลายหน่วยอยู่นะ ไข่เสมอมื้อเนี่ย แกะมา หมดเนี่ย หมดแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 13 หน่วย
โอเค
ครับ จะเอาไปต้ม
โอเค